ก ตลบลงฝานบวบห้าสี่สาม ห้าสี่สาม ห้าสี่สาม ห้าสี่สาม
ครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการป้องกัน การถูกผู้ชายลวนลามกรณีจับหัวไหล่นะฮะโดยเราจะใช้แม่ไม้มวยไทยสองท่ามาผสมกันนะฮะคือตลบลงและฝานบวบนะครับมาดูวิธีการนะครับ ผู้ผู้ชายเข้ามาจับหัวไหล่แล้วนะฮะเราใช้มือนะฮะกดลง จังหวะที่กดลงนี่เป็นจังหวะเดียวกับที่เราสืบเท้าขวาไปข้างหน้านะฮะทำเป็นจังหวะเดียวเลยนะฮะแล้วก็แล้วก็ฟันขึ้นมานะฮะ นะครับเราจะไม่เราจะไม่ใช่สองจังหวะเราจะไม่เราจะไม่สองจังหวะคือเราจะไม่พอตบลงปั๊บไปอย่างนี้ ผู้ชายเขาจะต่อยสวนมาได้เพราะนั้นเราจะจังหวะเดียวเลยนะฮะคือตบปั๊บก้าวเข้าไปแล้วฟันขึ้นไปเลย นะครับ ครับ ครับ